สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ สู่ผู้สู่คนนะครับ มาพ้อกันอีกคือเก่าแล้วครับ กับช่องคนบ้านนอกพันเลาะนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเนี่ยครับ งัวแม่นี่เนาะ เป็นงัวแม่สาวเด้อพี่น้อง แต่ตอนนี้น่าจะเป็นขาถกเนาะนะครับ เป็นย่างลากขานะครับ โอ้ เป็นมาได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆ เนาะครับ ตอนแรกก็นึกว่าแม่นงัวใหญ่ตำเนาะครับ เพราะว่ามื้อนั้นเสียงดังเคิ่งอยู่ในคอกเนาะครับ แต่เบิ่งอาการแล้วบัดเป็นคืองัวขาถกเนี่ยครับ ยามมื้อเช้าก็ย่างลากขาเนาะครับ ลางมื้อลากไปแล้วก็เป็นขาถกไปแล้ว คือมันเกิดจากที่งัวใหญ่ตำอยู่บ่ครับ นี่ก็แต่เลี้ยงงัวมาก็บ่ทันเคยเห็นเนาะครับ เลี้ยงมาตั้งแต่สมัยพ่อสมัยแม่หมดแล้ว ก็มาขายเบิด บัดนี้ก็มาเลี้ยงใหม่นี่เนาะ หาแต่มาเห็นนี่แหละครับ อาการแบบนี้เนาะ โอ้ย งัวซื้อมาแพงนะครับนี่ เบิ่งวิธีการรักษาเพิ่นก็มีแต่ว่าผ่าตัดเนาะ นี่ก็ลองซื้อแคลเซียมเนาะ แคลเซียมคนท้องแล้วมาให้กินเนาะ ลองเบิ่ง เพราะว่าไปเห็นคลิปหนึ่งเพิ่นว่าซื้อมาให้กินแล้วมันหายว่าซั่นครับ ลองเฮ็ดเบิ่งก่อนเนาะ ถ้าบ่ดีขึ้นก็คือสิได้หาหมอมาผ่าแหล้วครับ เฮ็ดเบิ่งไปก่อนเนาะ นี่ครับ บัดที่เป็นก็เป็นซื่อๆ เนาะ เป็นขึ้นมาซื่อๆ นี่แหละครับ บางมื้อก็เป็นแต่แค่ยามมื้อเช้าช่วงออกจากคอกเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ สิ 6 โมงแล้ว มาเป็นอีกเนาะนี่ ย่างมาพ้อพอดีครับ ย่างลากขาเป็นขาถกอยู่เนาะ เนี่ยครับ โอ้ มันก็สิเข้าไปขัดในขาแหล้วเนาะ ที่เพิ่นว่ามันเป็นอันใดล่ะ เป็นเอ็นบ่ เอ็นที่เข้าไปขัดอยู่ในขาที่หม่องเขาเจ้าผ่าออกแล้วครับ โอ้ย เงินทองก็แฮ่งหายากเนาะ ซื้องัวมาแพงก็สิมายากนำรักษาอีกบัดนี้ ตั้งแต่ก่อนนี่บ่เคยมีอาการเนาะพี่น้อง บ่เคยมีอาการเลยครับ เพิ่งมาเป็นเนี่ยครับ เพราะว่าผมก็อยู่กับงัวตลอดเนาะ ช่วงตั้งแต่เดือนเมษามานี่ นอนอยู่กับงัว กินอยู่กับงัวคู่มื้อเนาะ เห็นทุกมื้อ มาเป็นช่วงนี้แหละครับ ช่วงที่ว่าได้ยินเสียงที่ว่าคืองัวใหญ่ตำงัวน้อยในคอกนะครับ แล่นลงมาเบิ่งก็บ่เห็นดอกทีแรก แต่หลังจากมื้อนั้นมาก็เห็นงัวตัวนี้ย่างขาลากเนาะ ขาลากแล้วก็เป็นมาตลอดเนาะ บัดเป็นคือขาถกนี่แหละครับ เบิ่งแล้วก็คือสิบ่แม่นคือดอกเนาะ ก็น่าสิเป็นขาถกนั่นล่ะแบบนี้ ถืกตำแล้วมันเอ็นเข้าไปข้างในบ่ เอ็นไปล็อกบ่ คือจั่งใดเนาะ โอ้ย งัวกำลังงามๆเลยครับ เสียไปเลยงัวบัดนี้ คันบ่ผ่าตัดก็ราคานี่เบิดแล้วครับ ซื้อมา 46,000 ตั้ง 8 เดือน อายุ 8 เดือนเนาะครับ ตอนนี้ถ้ามาเจออาการนี้พร้อมนี่ โอ้ สิได้จักหมื่นแล้วครับนี่ แบบนี้เนาะ ตอนนี้ก็ใหญ่เป็นสาวแน่แล้วเนาะ เป็นสาว น่าจะใกล้สิเป็นสัดแล้วล่ะ เบิ่งงัวเนาะ เพิ่นว่ามันเกิดจากงัวขาดพวกแร่ธาตุบ่ครับ ส่วนหลายสิเป็นนำงัวที่ว่าให้นมลูกให้หยังเนาะ กับงัวท้องงัวหยังซี้เนาะ แต่อันนี้ยังเป็นงัวสาวอยู่นะ ก็คือว่าเจ้าของเลี้ยงดีอยู่เนาะ ถ้าว่าขาดแร่ธาตุแร่หยังก็ แต่ก็คือว่าล่ะ เฮาก็บ่ฮู้เนาะ บัดสิเป็นก็เป็นขึ้นมาเนาะนี่ โอ้ย เบิดอนาคตแล้วนี่ ถ้าบ่ผ่า ถ้าบ่หายเนาะ ผู้ใดมีแนวทางรักษาแบบบ่ได้ผ่า รักษางัวเจ้าของหายก็เห็นแล้วก็บอกมาแหน่เด้อครับ สิลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ แต่ตอนนี้ลองซื้อแคลเซียมแล้ว แคลเซียมคนท้องมาให้กินลองเบิ่งเนาะ แล้วก็สิฉีดยาบำรุงแล้วให้จักเข็มหนึ่งเนาะ กระตุ้นเพื่อหายเนาะ เพื่อมันหาย ถ้าบ่หายก็จั่งใด ผู้ใดมีวิธีเนาะ เคยรักษางัวเจ้าของหายก็ลองแนะนำมาแหน่ครับ สิเฮ็ดตามเบิ่งครับ เอาครับ มื้อนี้คือสิลาไปก่อนแล้วครับ ขอตัวงัวไปเข้าคอกก่อนเนาะครับ ค่ำแล้ว เพิ่นนี่นอนแล้วเนาะ มื้อหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ